คือผมเองเนี่ยสังเกตที่อวัยวะเพศของตัวเองเนี่ยนะคะ ตรงหัวของอวัยวะเพศเนี่ยจะมีตุ่มขาวๆ พอกดแล้วเนี่ยรู้สึกเจ็บครับ ไม่แน่ใจว่ามาจากการมีเพศสัมพันธ์หรือไม่ อยากให้คุณหมอแนะนำยาที่ใช้สำหรับทาด้วยครับ ขอบคุณครับ <chuckles>
ถ้ามีตุ่มกดเจ็บนะคะ ส่วนใหญ่ก็สันนิษฐานว่ามีการอักเสบนะคะ
ค่ะ
เป็นต่อมรูขุมขนอักเสบหรือต่อมน้ำมันอักเสบ แต่ว่าการสันนิษฐานโดยการ
อืม
คาดเดา อันนี้อาจจะเป็นอันตรายได้
ค่ะ
<laughs> นะคะ ดังนั้นก็ไม่ได้แนะนำให้ใช้ยาทานะคะ ควรจะไปพบแพทย์ตรวจดูเลยค่ะ ว่ามันเป็นอะไรนะคะ ซึ่งการไปพบแพทย์นั้น ถ้าได้รับการวินิจฉัยที่ถูกต้องก็จะได้หายขาด และจะได้ไม่คลางแคลงใจนะคะ สรุปว่า ก็ไม่ได้ แนะนำให้รักษาตัวเองนะคะ ไปพบแพทย์ตรวจเลยค่ะ ว่ามันเป็นตุ่มอะไร และอีกอันนึงคือการอธิบายตุ่ม แล้วแต่ประสบการณ์ของเราเลย เราจะอธิบายว่าเป็นตุ่ม ชัญวลีเคยเจอคนไข้ที่อธิบายว่าเป็นตุ่ม แต่มันเป็นแผล
อ๋อ
ใช่ใช่ คำว่าตุ่มนี่คือเป็นก้อนขนาดที่ไม่ใหญ่นะคะ ถ้าขนาดใหญ่ เกินครึ่งเซนเข้าไปเลยเรียกว่าก้อนตุ่มคือก้อนเล็กๆนะคะ แต่บางคนจริงๆแล้วเป็นแผล
ค่ะ
และบางคนก็บอกเป็นก้อนเล็กๆ เป็นตุ่ม แต่มันไม่เป็นตุ่มนะคะ สรุปว่าไปพบแพทย์ตรวจจะ
ค่ะ
ดีนะคะ ซึ่งบางคนก็อาจจะไม่ร้ายแรงนะคะ ชัญวลีเคยเจอเนี่ยนะคะ คุณผู้หญิงเพิ่งมาตรวจบอกว่าตัวเองเป็นหูดหงอนไก่ แล้วก็บอกตรงไหนคะ ตรงไหนที่เขาสงสัยหูดหงอนไก่ก็คือตัวช่องคลอดนั่นแหละค่ะ เนื่องจากช่องคลอดเราไม่เรียบนะคะ ตรงไอ้แคมเล็กก็ไม่ได้เรียบ มันจะมีคล้ายๆขนเล็กๆ และคนไข้ก็พูดเองว่าเหมือนลิ้น ใช่ค่ะ
อ๋
เพราะเรามีต่อมน้ำมันอยู่
อ
อันนั้นก็ไม่ใช่หูดหงอนไก่ สรุปว่าไปตรวจนะคะ จะได้คำตอบที่ ตรงนะคะ แล้วก็จะได้หายขาดหรือสบายใจมากขึ้นนะคะ
รักคืออะไร